โอ้โหแย่งซีนพ่อหมดเลยเนี่ยเนาะ
ใช่
เอ๊ะแล้วใส่แว่นทำไมเนี่ยสองแม่ลูกเนี่ย
แดดมันแรงค่ะ
โอ้แต่ผมว่าคนแรงมากกว่ามั้งเนี่ยเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้
แดดมันแรง
ไม่หรอกสวยดีเนาะทำอะไรก็ให้มันสวยงามสดใสซาบซ่านเอ๊ะ แป๊บเดียว
บ้าน
มาถึงอัมพวาบ้านครูเอื้อแล้วโอ้โห ใกล้ตลาดน้ำอัมพวานิดเดียวเองเนาะ
สะดวกมากเลยนะคุณ
เดินสามก้าวก็ถึงแล้วในบ้านครูเอื้อ่
ใช
อ่ะ มีพนักงานต้อนรับด้วยโอ้โหไม่กล้าเข้าไปเลยเมื่อกี้เสียงตบมือดัง
สวัสดีครับ
โอ้
บ้านครูเอื้ออัมพวา ยินดีต้อนรับครับเชิญด้านในครับ
โอ้ เอาดูด้านในก็มีกันด้วย
โอ้ น้องครีมดูนั่นสิลูกมีรูปปั้นครูเอื้อด้วยลูก
ใช่ค่ะ
เอ้าอะไรอะ
อะไรล่ะ
เชิญเซ็นสมุดเยี่ยมครับ
อ๋อเซ็นสมุดเยี่ยมด้วยเหรอลูก
ครับ
เอ๊ะแล้วโอ้โหสองคนนี้เนี่ยรูปหล่อนี่ชื่ออะไรอะลูก
ผมชื่อซอโซ่ครับ
อ๋อน้องซอโซ่ที่ชอบชวนคุณยายร้องเพลงจนดึกจนดื่นไม่หลับไม่นอนยังไม่สบายแล้วไปโรงเรียนป่ะเนี่ย
ไปครับ
ไปเหรอฮะตื่นสายป่ะ
ไม่สายครับ
ไม่สายเนาะเอาแล้วอีกคนหนึ่งชื่ออะไรนะหน้าตาเกาหลีเกาหลี
ผมชื่อนัทครับ
โอ้โหชื่อนัทเหรอครับหน้าตาเกาหลีนี่ชอบกินเกาเหลาหรือเปล่าลูก โอ้ยอยู่โรงเรียนทิวไผ่งามนี่นาคนนี้โอ้โหตอนอยู่โรงเรียนนะสาวๆติดกันตึมเลยเห็นส่งรูปใส่เว็บเนี่ยนะแต่ไปอยู่สุนทราภรณ์ก็สาวๆเหมือนกันสาวเหลือน้อย อ้าว เกาทำไมเนี่ยคันฝั่งนี้มาเกาฝั่งนู้น
แล้วไม่ถามชื่อผมบ้างหรอครับ
โอ้ แล้วหนูชื่ออะไรล่ะลูก
ชื่อแอนฟิลครับ
โอ้โหรูปหล่อนะเนี่ย
ครับ
โอ้โหร้องเพลงก็เพราะเพราะ
ครับ
เออหลงตัวเองก็เป็นด้วย
ครับ
เอาครับอย่างเดียวเลยแล้วไม่มีหลวมเลยเกงหลวมไหมเนี่ย ฮะ
หลวงครับ
ใส่เกงไหนมาเนี่ย
ใส่ครับ
โอ้โหโอ้โหแล้วทำไมใส่เสื้อเหมือนพ่อเลยอะไซส์อะไรเนี่ยไซส์นี้มีขายด้วยเหรอ ฮะ
ป้าเล็กให้ครับ
อ๋อปลาเล็กให้โอ้โหเปิดเผยทั้งหมดเลย
อ๋อใช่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 
เอาแล้วตกลงนี่นะบ้านครูเอื้อเนี่ยเขามีอะไรให้ดูบ้างเนี่ย
บ้านครูเอื้อเป็นที่แสดงประวัติและผลงานของครูเอื้อครับ
อ๋อแล้วมีอะไรกันลูก
มีของที่ระลึกจำหน่ายด้วยครับ
อ๋อมีเสื้อด้วยเนาะเสื้อไซส์นี้มีเหรอไม่เคยเห็นเลย <laughs> นะโอ้โหมีหลายอย่างนะเนี่ยเนาะ
ใช่ค่ะ
อืมแล้วมีอะไรอีกเนี่ย
มีซีดีจำหน่าย
โอ้โหทำไม
ใน ราคาพิเศษครั
โอ้โห
บ
ดีเลยค่ะคุณพ่อคุณแม่หนูกำลังอยากได้ชุดซีดีของคลื่นลูกใหม่อยู่พอดี
ดีด้วย เออ
ลูกอยากได้ชุดไหนล่ะลูก
หยดน้ำเจ้าพระยาค่ะ
โอ้ ชุดชุดหยดน้ำเจ้าพระยา
นี่ครับชุดโดดน้ำเจ้าพระยาที่คุณอยากได้ครับ
โอ้ โอ้ พ่อจำได้แล้วว่าเมื่อเดือนก่อนเนี่ยนะป้าตันนะฮะประธานชมรมรักสุนทราภรณ์สุนทรีเนี่ยได้พาสมาชิกมาเรียนร้องเพลงที่โรงเรียนเราด้วยแล้วก็ร้องเพลงหยดน้ำเจ้าพระยาเนี่ยโอ้โห ร้องกันดีดีไม่รู้เป็นอะไรนะคนสิงห์บุรีนี่เขาเสียงดีกันทุกคนเลยนะคุณ
เขากินปลาค่ะ
อ๋อกินปลายังไม่ถามเลยจะถามว่ากินอะไรถึงเสียงดีกินปลาเหรออ๋อ
ใช่ กินปลาก็เลยเสียงดี
งั้นเราเอาชุดนี้แล้วกันเนาะ
ค่ะค่ะ
แล้วชุดนี้ชุดเท่าไหร่ล่ะลูก
สองร้อยบาทครั
ลดได้เปล่าอ่ะ
ไม่ได้
เอ้า
ครับ
บ้านครูเอื้อเขาลดสิบเปอร์เซ็นต์ลดไม่ได้เหรอ เอาไปถามไปถามเจ้าของร้านก่อนไป เจ้าของร้านนั่งอยู่ตรงนี้ไปถามก่อน
ไหนละครูดะไหนละเจ้าของร้าน
ฮะ
ไหนละเจ้าของ
เอาอย่างนั้นเอาชุดนี้แล้วกันนะ นะเอาชุดนี้แล้วกัน อย่างนั้นเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเราค่อยมาเที่ยวใหม่เนาะเดี๋ยวเราจะต้องรีบไปสิงห์บุรีกัน
ค่ะ
งั้นขอบใจมากๆเลยนะหนูๆนะเดี๋ยววันหลังคุณอาจะมาเที่ยวใหม่นะครับไปละไปละบ๊ายบาย
บ้านครูขอขอบคุณโอกาสหน้าแวะมาใหม่ครับ
บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย อ้าวตามมาทำไมฮะฮะ
ยังไม่ได้จ่ายค่าซีดี
โอ้นึกไปเก็บที่คุณดำนู่นไปคุณดำกำลังมีตังค์ไปเลย
ครูดำครับขอเก็บค่าซีดีหน่อยครับ เฮ้อแล้วจะเก็บตรงไหนดีอะครับเก็บที่คุณย่าได้ไหมครับ สุดท้ายก็เก็บไม่ได้อยู่ดีทำไงดีละเรา